ขณะนี้นะครับเราได้อยู่ในสวน บุษลี เสรี
เพาะพันธุ์ไม้นี่คือต้นสละ การที่เด็กเพาะ
สละอินโดไหมครับ
สละอินโดครับเอาเมล็ดมาเพาะแล้วก็มาปลูก
สละมาเลมีไหมครับ
สวยงามมากนะครับ นี่คือ โกศลนะครับตัด ง่ายนะครับ ตัด
เป็น ไม้ประดับ
ได้ครับได้
ใช่ไหมครับ ครับ สวยงามเลยนะครับ
ครับนี่คือ ไผ่
ก็เรียกไผ่ตันใช่ไหมครับ
นี่คือไผ่นะครับ
ไผ่ตรงไหมครับไ
ไม่ใช่ไผ่หวาน
ผ่หวานนะครับ
นำไปใช้ได้เลย ตอนนี้ก็มะนาวราคาแพงมาก สมัยก่อนนี่เขาใช้ กาบมะพร้าวนะ กาบมะพร้าวแต่ตอนนี้คือ มันช้านะครับมันช้ากาบมะพร้าวทีนี้เราใช้ดินเลย โดยที่เอาเชือกเนี่ยมาผูก
ท้องฟ้า หนทางยังคงยาวไกล แล้วเธอนั้นก็เดินจากไป
แล้วก็ผ่าตรงนี้เลยผ่าปุ๊บเนี่ย แล้วก็ใส่แล้วก็ผูกกับเชือกนี่เลยสะดวกง่ายรวดเร็ว นะ
มาเงียบเหงาอ้างว้างยังเคย
ผูกให้แน่นหน่อยนะผูกให้แน่น
สุดท้าย เรื่องราว
เราใส่ดินในถุงเรียบร้อยแล้วเราจะไป ที่ต้นนะครับที่ต้นเรียกว่าต้นแม่นะครับต้นแม่ เราจะไปตอนกิ่งกันไปด้านหลังเลยครับ
แม่
พันธุ์ของเรานะครับนี่คือเราเลือกต้นพันธุ์ที่ดี ลูกใหญ่น้ำเยอะ นะครับ ลองดูนะครับลูกข้างบนลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทีนี้เราจะมาเลือกกิ่งนะครับที่เราจะทำกัน หลังจากที่เราได้กิ่งเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราต้องทำ เป็นการปัก เปลือกออกนะครับเพื่อที่จะ ตอนกิ่ง ในการเลือกกิ่งก็สำคัญนะครับถ้าเลือกกิ่งที่ไม่สวยก็ในการเจริญเติบโตก็ไม่ดีนะครับ ต้องเลือกกิ่งที่สวยนะครับสมบูรณ์ ใส่ให้เข้ากลางให้ดี ปุ๊บเข้าไป ให้แน่น จับให้แน่น ผูกให้แน่น
ฮักน้องคนเดียวขอแต่อีนิดหน่อยแต่อีจะได้ก่ออย่าให้พี่รอคอยบัดใจ
แน่นถ้าไม่แน่นเนี่ยมันจะหลวมอะมันจะหมุนทีนี้พอเรารากออกมาเนี่ยมันจะไม่ติดจะไม่อยู่ ตัวสิ่งนั้นสิ่งนั้น แล้ว ดึง นี่คือที่เราตอนเสร็จแล้วเนี่ยของเก่านี่ หลายต้นแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ พอออกรากแล้วก็เรามาตัดอีกทีหนึ่งในการที่จะตัดได้นั้นเราต้องดูที่รากนะครับ ถ้ารากออกมาสมบูรณ์นะถือว่าเยอะแล้วโอเคนะครับ ส่วนในเรื่องเวลานะครับในเรื่องเวลาเนี่ยไม่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นเดือนหนึ่งหรืออาจเดือนกว่านะเราสามารถที่จะตัดได้ นะครับ ก็นะครับ ความรู้ที่ได้ก็นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะครับอย่างเช่น เอาไปใช้ที่บ้านหรือว่าเป็นอาชีพเสริมอะไรได้หมดนะครับ เป็นประโยชน์นะครับเพราะมะนาวเนี่ยมันเป็นช่วงไปแต่ถ้าช่วงราคาแพงเนี่ย นะมีตังค์แน่นอนนะสำหรับนักเรียนต้นหนึ่งตกประมาณนะขั้นต่ำก็คือ50กว่าบาทนะครับ50กว่าบาทต้นหนึ่งถ้าหลายๆต้นเนี่ย นะก็ได้กำไรพอสมควรนะครับทีนี้สอบถามนักเรียนนะครับว่าได้อะไรบ้าง
ก็ดีค่ะ ได้รู้จักกับการตอนกิ่ง ได้ความรู้และจะนำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ เพิ่มและรายได้เพิ่ม นี่คือผลงานสำเร็จในการตอนกิ่งนะคะ